ออกเลยเหรอ
ใช้กี่เหรียญ
ใส่เหรียญลงไป
ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้มันตัวนี้สิง
ฮะ
สิงเอาตัวไหนอ่ะ
เอาถ้าไม่ลูฟี่ก็โดฟลามิงโกอะ
ลูฟี่คือตัวไหน
ลูฟี่คืออีหมวกฟางเนี่ย
หมวกสีหมวกนี้ค่ะและอีกตัวหนึ่งอ่ะ
หมวกหมวกฟางสีเหลืองเนี่ย
อ่ะแล้วอีกอันหนึ่ง
หรือไม่ก็โดฟลามิงโกนะ
อ่ะ
ฉันชอบ
คราวนี้ต้องมาลุ้นนะ ว่าสิงจะได้อันไหน กี่อันให้กี่เหรียญ
สองเหรียญร้อยหนึ่งอะแพงมาก
เงินเหรอ สิงว่าสิงจะได้ปะ
รู้เลยจริงมีดวงอะไรแบบนี้มากเวลากดกาชาอะไรเงี้ย
สิงว่าสิง เหรอ
อย่างเวลาเล่นเกมก็คือเกลือ
อ่ะ
ลงแล้วเหรอ
ไม่สิงถ้ากินเหรียญนี่คือจบนะ ได้ป่ะอันไหนดูอ่ะตัว
ลูฟี
จริง่เหรอ
ลูฟี่ค่ะ ลูฟี่ค่ะ
เฮ้ยอยากได้แมวสิง
ลูฟี่จ้า
ทำไมได้วะเอาแมวอ่ะอยากได้แมว
ปรากฏลูฟี่เยอะ
นี่นี่ สิงสิง
นะ
อันนี้อันนี้ใช้แค่เท่าไหร่เองอันนี้เหรียญเดียวเออ
เนี่ยเหรอ อินเดียนี่นะ
เออนี่ไงใช้เหรียญเดียวเอง เรามีเหรียญ
ตัวล่างไม่น่ารักกว่าเหรอตัวข้างบนนั่นน่ะที่มันอย่างเนี้ย
อ๋อในถ้วยเหรอราคาเท่ากัน
ใช่เท่ากัน
เอาตัวไหน เอาตัวไหน
อันนี้ของพี่น้ำแล้ว
ไม่เอาสิงเลือกสิงหมุนดิ เอาสิงเอาตัวไหนดู
มีแค่สามตัวเองเหรอ
ใช่
อ่าพี่น้ำจะเอาตัวเซตล่างเซตบน
เอาถ้วยก็ไม่ถ้าเขาน้ำบอกเอาถ้วยกาแฟ
ถ้วยกาแฟมันก็ถ้วยกาแฟทั้งสามถ้วยแหละ
ถ้วยกาแฟสีขาว
ตัวนี้เหรอตัวส้มเหรอ
อ่ะ อ่ะแล้วคิดว่าจะได้ไหม
โอ้พี่น้ำดูลายมัน
อ่ะลอง
ถ้วยกาแฟ ตัวส้มถ้วยกาแฟสีขาวเหรอ
เฮ้ยเราต้องให้อันเนี้ยเราต้องใส่ใจด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่ได้
กดไป
ได้ปะ
ตัวส้มถ้วยกาแฟสีอะไรนะ
น่ะไม่ได้แล้วดิ โถ
ไม่เอา
ได้ไหมอะ ได้ไปไหน
<laughs> ได้ได้
ไม่ใช่
เอ้ยเอาไม่ใช่เหรอ
ไหนดูดิอันนี้เป็นตัวที่มีเฟรนช์ฟรายเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ไหนดูดิ
แต่เคยู
โอ้ยอ่ะก็ได้